เป็นความผิดพลาดมินตอนคบพระเอกดังกรรชัยลั่นในมโนภาพไม่ใช่แบบนี้วันกรรชัยทอล์กเผยคลิปมินพิชยาในมโนของพี่หนุ่มไม่ใช่แบบนี้พร้อมเปิดใจเคยคบพระเอกดังนางเอกดังมินพิชยาเปิดใจตอนหนึ่งกับหนุ่มกรรชัยได้รับรู้ในมุมที่ไม่รู้คนเข้ามาตลอดต้องใช้คำนี้ก็คุยได้พอเราโตขึ้นเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวได้ผู้หญิงหาเงินได้มีความสุขได้มีเพื่อนเราภูมิใจกับสิ่งที่มีมีครอบครัวที่ดีถามว่าเคยมีแฟนเป็นคนในวงการไหมอยู่ช่องเดียวกันไหมมินยอมรับว่าเคยมีแต่ไม่ได้บอกใครรู้สึกเป็นความผิดพลาดกรรชัยร้องอุ๊ยโดยกรรชัยขอกระดาษเขียนชื่อถามมินว่าใช่คนนี้ไหมนางเอกสาวยอมรับว่าใช่มันเป็นความผิดพลาดเคยคุยกันกรรชัยบอกว่าเห็นไหมกูแม่นแม่นโคตรเก่งเลยพี่หนุ่มต้องเลิกไปเป็นพิธีกรไปเป็นนักสืบเป็นคนมีเซนส์กรรชัยกล่าวว่าไม่ได้มีเซนส์แต่ให้พี่นับเรียงตัวให้พี่จิ้มโคตรแม่นมินบอกว่าพี่หนุ่มรู้ได้ยังไงพี่หนุ่มบอกว่าประสบการณ์พี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยพอดูสายตามินแล้วเทียบประเมินอัตราส่วนอายุคำนวณแล้วต้องเป็นคนนี้เลยเท่านั้นโดยมินเล่าว่าเหมือนกับเขามาขอใช้คำว่าขอเลยก็คุยกันแป๊บนึงแล้วแบบไม่ไหวไม่ใช่เป็นเพื่อนกันดีกว่าถามถึงการเลิกรากับแฟนคนล่าสุดนางเอกสาวเผยเหมือนคนทั่วไปไม่มีความสุขก็เลิกห้าปีปรับจูนกันมาตลอดอย่างเต็มที่แล้วไม่มีใครผิดใครถูกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ